สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคน พบกับครูเอในวิชาคณิตศาสตร์อีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นการเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์ครั้งที่ 4 ของเราแล้วนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เราได้ฝึกอ่านและเขียนค่าของเลขโดด และค่าประจำหลักของจำนวนนับไม่เกิน 100,000 กันไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนในรูปกระจายของจำนวนนับไม่เกิน 100,000 กันต่อค่ะ เราไปทบทวนค่าของเลขโดดและค่าประจำหลัก และมาดูวิธีการเขียนในรูปกระจายจากคลิปความรู้กันก่อนเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
25,123 คือ 20,000 กับ 5,000 กับ 100 กับ 20 กับ 3 หน่วยค่ะ 2 อยู่ในหลักหมื่น มีค่า 20,000 5 อยู่ในหลักพัน มีค่า 5,000 1 อยู่ในหลักร้อย มีค่า 100 2 อยู่ในหลักสิบ มีค่า 20 3 อยู่ในหลักหน่วย มีค่า 3 ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องจ้ะลูก แล้ว 25,123 เขียนในรูปกระจายได้อย่างไรจ๊ะ
25,123 สามารถเขียนในรูปกระจายได้ดังนี้ค่ะ 25,123 เท่ากับ 20,000 บวก 5,000 บวก 100 บวก 20 บวก 3
19,475 มีค่าประจำหลักดังนี้ค่ะ 1 อยู่ในหลักหมื่น มีค่า 10,000 9 อยู่ในหลักพัน มีค่า 9,000 4 อยู่ในหลักร้อย มีค่า 400 7 อยู่ในหลักสิบ มีค่า 70 5 อยู่ในหลักหน่วย มีค่า 5 ค่ะ 19,475 ก็สามารถเขียนในรูปกระจายได้ก็คือ 19,475 เท่ากับ 10,000 บวก 9,000 บวก 400 บวก 70 บวก 5
หลังจากดูคลิปแล้วนักเรียนพอจะเข้าใจกันหรือยังคะ เรามาเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการเขียนในรูปกระจายของจำนวนนับไม่เกิน 100,000 จาก PowerPoint กันต่อดีกว่านะคะ นักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น มาเรียนรู้กันเลยค่ะ เรามารู้จักการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายกันนะคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ 40,000 กับ 0,000 กับ 900 กับ 20 กับ 4 หน่วยนะคะ 40,924 เป็นจำนวน 5 หลัก 40,924 นะคะ 4 อยู่ในหลักหมื่น มีค่าเท่ากับ 40,000 0 อยู่ในหลักพัน มีค่าเท่ากับ 0 9 อยู่ในหลักร้อย มีค่าเท่ากับ 900 2 อยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับ 20 4 อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับ 4 40,924 สามารถเขียนในรูปกระจายได้ดังนี้นะคะ 40,924 เท่ากับ 40,000 บวก 0 บวก 900 บวก 20 บวก 4 หรือ 40,000 บวก 900 บวก 20 บวก 4เด็กๆสังเกตไหมคะว่าในหลักพันมีค่าเท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นการเขียนในรูปกระจายเราสามารถเขียน 0 หรือไม่เขียนก็ได้นะคะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ จากภาพนะคะจะได้ 70,000 กับ 2,000 กับ 300 กับ 10 กับ 5 หน่วย อ่านว่า 72,315 นะคะ เป็นจำนวน 5 หลักค่ะ 72,315 7 อยู่ในหลักหมื่นมีค่าเป็น 70,000 2 อยู่ในหลักพันมีค่าเป็น 2,000 3 อยู่ในหลักร้อยมีค่าเป็น 300 1 อยู่ในหลักสิบมีค่าเป็น 10 5 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 5 72,315 สามารถเขียนเป็นรูปกระจายได้ดังนี้นะคะ 72,315 เท่ากับ 70,000 บวก 2,000 บวก 300 บวก 10 บวก 5 ต่อไปนะคะ เราลองมาฝึกการเขียนในรูปกระจายจากตัวเลขที่กำหนดกันดูนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ 80,593 นักเรียนลองเขียนในรูปกระจายกันดูสิคะ ว่าจะเขียนได้อย่างไร คำตอบคือ 80,000 บวก 0 บวก 500 บวก 90 บวก 3 ค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ 16,018 นักเรียนลองเขียนในรูปกระจายดูสิคะว่าจะเขียนได้อย่างไร คำตอบคือ 10,000 บวก 6,000 บวก 0 บวก 10 บวก 8 นักเรียนเขียนกันถูกต้องไหมคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ 70,851 นักเรียนลองเขียนในรูปกระจายดูสิคะว่าจะเขียนได้อย่างไร ลองฝึกเขียนดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยกันค่ะ คำตอบคือ 70,000 บวก 0 บวก 800 บวก 50 บวก 1 นักเรียนทำถูกต้องกันไหมคะ ต่อไปข้อ 4 นะคะ 36,827 นักเรียนลองฝึกเขียนในรูปกระจายดูค่ะ คำตอบคือ 30,000 บวก 6,000 บวก 800 บวก 20 บวก 7 นักเรียนเขียนถูกต้องกันไหมคะ ต่อไปนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 5 43,130 นักเรียนลองฝึกเขียนในรูปกระจายดูค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วทำให้ถูกนะคะ คำตอบคือ 40,000 บวก 3,000 บวก 100 บวก 30 บวก 0 ค่ะ นักเรียนทำถูกต้องกันไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันนะคะ ต่อไปเรามาลองทำแบบทดสอบกันดูนะคะว่าเด็กๆเข้าใจการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายได้ระดับไหน ไปลองทำแบบทดสอบกันดูเลยค่ะ
เด็กๆครับ จากตัวเลขที่พ่อกำหนดให้จะเขียนออกมาในรูปกระจายได้อย่างไรครับ 74,906 เขียนในรูปกระจายได้อย่างไรครับ 6,542 สามารถเขียนในรูปกระจายได้อย่างไรครับ 90,065 สามารถเขียนในรูปกระจายได้อย่างไรครับ 7,987 สามารถเขียนในรูปกระจายได้อย่างไรครับ 27,750 สามารถเขียนในรูปกระจายได้อย่างไรครับ
ทำแบบทดสอบแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ ตอบถูกกันหรือเปล่า เด็กๆพอจะเข้าใจเกี่ยวกับการเขียนในรูปกระจายของจำนวนนับไม่เกิน100,000มากขึ้นไหมคะ วันนี้ครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆจะได้รับความรู้และเข้าใจเกี่ยวกับการเขียนในรูปกระจายของจำนวนนับไม่เกิน100,000กันนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็มีใบงานให้เด็กๆได้ฝึกเขียนในรูปกระจายของจำนวนนับไม่เกิน100,000ด้วยนะคะ เราไปดูตัวอย่างใบงานกันเลยค่ะ ใบงานเรื่องการเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจายของจำนวนนับไม่เกิน100,000ใบงานมี2หน้าเหมือนเดิมนะคะ หน้าแรกนะคะใจนักเรียนเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายตามตัวเลขที่กำหนดนะคะ ส่วนหน้าที่2ค่ะ ใจนักเรียนเติมตัวเลขลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ใบงานไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะทำใบงานเสร็จแล้วระบายสีให้สวยๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนออนไลน์เพียงแค่นี้นะคะ วันพรุ่งนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเปรียบเทียบจำนวนนับไม่เกิน100,000กันต่อค่ะ วันนี้ครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย